โอเค
อ๋อใช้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 ได้ก่อนปะเอาเข้าข้างเข้าข้าง
เอาก่อนเลยก็ได้เอาก่อนเลย
ทันไหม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 เอ้ายอดธงไทย
ครับ
สวัสดีโอ้โห
สวัสดีครับ
เด็ดขาดจริงๆเลย
ครับ
ตกลง หมัดน็อกใช่ไหม
เตะครับ
<laughs> ได้เตะข้างไหนข้างไหนข้างไหน
ข้างขวาครับ
ข้างขวานะฮะเคยเคยน็อกใครไหม
ก็มีบ้าง
เฮ้ยมีบ้างเหรอ โอ้โหชนะกี่ครั้งแล้วเนี่ย
ห้า
ห้าไฟต์ติดแล้ว ถามตรงๆนะ ก่อนชกนี่มั่นใจว่าน็อกได้ไหม
ผมมั่นใจครับแต่ไม่ไม่ถึงน็อก
ไม่ถึงน็อกแต่ว่ามั่นใจว่าน่าจะชนะ
ครับ
ซ้อมมาดีใช่ไหมซ้อมที่ไหนเนี่ย
ครับ ซ้อมพัทลุงครับ
ซ้อมพัทลุงโอ้โหชนะกี่ครั้งแล้วนะ
ห้า
ห้าไฟต์ติดละ
ครับ
อนาคตอยากจะ ชิงแชมป์ไหม
อยาก
พิกัดเท่าไหร่น้อง
ร้อยสิบแปดครับแปดเก้า
วันนี้ชกพิกัดเท่าไหร่
ร้อยสิบเจ็ดครับ
อ๋อ มันมีพิกัดร้อยสิบห้ากับร้อยสิบแปดให้เลือกเลยเอาเอาพิกัดไหนถ้าเกิดชิงอ่ะ
สิบแปดครับ
<laughs> สิบห้ามันมันบีบ
ไม่ไหวครับ
มันบีบนะ
ครับ
มันบีบใช่ไหม
สบายสบาย
ห้าไฟต์คิดว่าน่าจะชิงแชมป์ไหมยัง
ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์ครับ
เอาแล้วแต่นะถ้าเกิดว่าจัดมาก็ใส่ไปใช่ไหมเอาล่ะครับอายุเท่าไหร่ละ
ครับ สิบแปดย่างสิบเก้า
จังหวัดไหนเนี่ยจังหวัดไหน
พัทลุงครับ
เอาล่ะครับขอพี่น้องชาวพัทลุง
ตายไปเลย
อ่าแรงตายเลย
ครับ ก็พี่น้องเจ้าพัทลุงครับเป็นกำลังใจไปต่อไปด้วยครับเต็มที่ทุกไฟครับ
อ่า อาชีพเท่าไหร่เมื่อกี้
สองหมื่นครับ
ใครอาชีพให้ ใครใครจำได้ไหม
นามินครับ
อ๋อในหัวมิตรนครใช่ไหมเอาล่ะครับผมอ่ะขอทำสำเร็จเป็นไฟต์ที่ห้าแล้วอ่ะขอให้ได้ชิงสมใจนะโอเคโอเค
โอเคน้อง